สวัสดีครับผมน้องไผ่ครับ
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่อีสานสตอรี่เด้อพี่น้อง เมื่อวานนี้มาใส่แงบไว้จ้ะ ใส่แงบอัน แต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งน้องไผ่เลิกเรียนมาค่ำจ้ะเมื่อวานนี้ น้องไผ่คือบ่ใส่บูทแม่ซื้อบูทให้แล้วเด้อ ไปลูก มาพี่น้องมายามแงบ ลุ้นกันว่าสิหมานบ่หมานจ้ะ แล้วเอาน้องไผ่มานำหมานเด้ลุงรุ่นว่า มื้อนี้แม่สิหมานบ่ ลาถืออันนี้นำ หลังแรกอยู่ไสน้อ มันหกจักหน่อยเด้อลูก เอาลงมานี่จ้ะ แม่ลงก่อน อยู่ไสล่ะ หาซอยแม่กันนะอ๋อนั่นพอแล้ว นี่พี่น้อง แรกจ้ะ เวลาบ่ต้องลงมา บ่ใส่บูท ได้ตัวหนึ่งพี่น้องนั่น เวลาเปิดไฟในผัง ตัวหนึ่งจ้ะ นั่นหมานแล้วเด้อพี่น้อง เรามัดก้นกัน ตัวใหญ่เติบแล้วตัวนี้ ตัวแรกจ้ะนี่ ตัวแรก ของไปเพิ่นผู้ยามบ่ไป มันหมานแล้วไป ตัวแรกแล้วเด้อพี่น้อง หลายอย่างนะเบิ่งนำแน่เด้อ โอ้ยลืมเอาไม้มานำเนาะไผ เราต้องเอาไม้เคลียร์ออก เดี๋ยวอยู่หั่นละแม่ไปยกเบิ่งดอก สองตัวพี่น้อง สองตัวจ้ะนี่ อุ้ยตัวใหญ่เติบแล้ว สองตัวเด้อพี่น้อง หมานอยู่หมานอยู่น้องไผมานะ เฝ้ายามน้องไผสิไปโรงเรียนจ้ะ นี่จ้ะ ไม่เคี่ยวก่อนย่าน ย่านเด้อพี่น้อง ป้า สามโตจ้ะ
มันคือได้ทีละเพิ่มขึ้นทีละตัวคือแหละ
พี่น้องเห็นบ่สามโตจ้ะ สามโตมีแต่โตกำลังงาม ออกทางล่างบ่ล่ะ สามโตนี่พี่น้อง ไปอันต่อไป อันที่สี่จ้ะนี่ อันที่สี่ โตหนึ่ง
สี่ตัว
โตหนึ่งจ้ะ อันที่สี่ได้โตเดียวพี่น้อง กินปลาเข็งจนว่าไข่ยองป่อง เหลืออีก เนี่ย ของแม่ล้นให้จังได ได้ตัวหนึ่งคือเก่าพี่น้อง หมานอยู่ อันละตัวสองตัว เดี๋ยวลูก ย้ายหมองไม้จ้ะ คือตีนกันแท้ แถวนี้มันขอนจ้ะนี่ ขอนน้ำบกหมดเอาปลาดุกมาแต่ทางไหนไผ ปลาดุกก็มีพี่น้อง ปลาดุกก็มี นั่นจ้ะ จักโตไผ สามโตพี่น้องปลากะเข่า
ได้ฮอดปลาข่อ
เอ้า นี่โตเนี่ย สามโต อันที่ใดเฮาแล้วไผ
อันที่ห้าครับ
หาบ่ บ่แม่นหาอยู่งานพุ่นติลูก น้ำก็สิน้อยลงแล้วจ้ะมีแต่งานนั่นกับ เลาะๆนี่ล่ะ ไปแถวนี้มีอยู่ 2-3 อันนี่ล่ะไป เถียงกันพี่น้อง อันนี้อันที่เกตแล้วเด้นี่ ที่เกต อุ้ย พี่น้องพุ่น สามโตจ้ะ มันขอนเนาะ เอาคือไงเจ๊แดงสิไป หมานเด้อพี่น้อง น้องไปมานำนี่หมานน้องรุ่นว่า คนหมาน เห็นบ่ลูก เอาปลาดุกคือบ่ออกลูก ไป ว่าอันที่เท่าใดที่หกเท่าไหร่เด่นมาไผ
ครับ
นี่ อันที่เจ็ดเด้อพี่น้อง มีบ่ อุ้ย ปลามันแต่ใส่หลายแท้ บ่มีกบแต่ว่ามีปลาจ้ะเอาปลาก่อน
บ่มี
ปลาคอ พ่อปิ้งแซ่บๆเอ๊ะ ปลาดุก
เอาไปหยอดใส่แงบแม่
เอาไหน
แม่เอาปลาดุกไปหยอดใส่แงบ
เอา มันเข้าแยบติ แม่ก็บ่ได้เบิ่ง อ้าว ปลาดุกเด้นี่พี่น้อง ไป เดี๋ยว แม่ใส่ไว้หน้าใหญ่อีกจักอันนี่แหละ แถวนี้หมดแล้ว ยังบ่ทันหมด ย่างไปเบิ่งอันกันนั่นลูก ตั้งไว้นี่ล่ะเดี๋ยวแม่ย่างไปเบิ่ง แม่น้องไผ่อัดเฟียงไว้พี่น้อง ปีนก่อนมัน ปีนให้มันแห้ง อัดไว้จ้ะ อายามนั่นก็
ให้งัวกิน
ให้งัวกินได้ขายพร้อม มันแห้งก่อนยังสิมาขนขึ้นไปไว้จ้ะ ไปยามหน้าใหญ่ต่อจ้ะหน้าหนองไผ่พูนโน่นพุด ยังมีน้ำหลายปะ บ่ถือพี่น้อง บ่ถือ เบิ่งลามาได้บ่ แม่บอกให้ใส่บูทมากว่า
มาบอกตอนใด
ก็ลืมบอก บูทก็ถอดอยู่หน้าบันไดแหละหมานบ่นอน ได้อยู่พี่น้อง สองโตจ้ะ สองโต เปิดไฟในเพียงครับ สองโตเด้อพี่น้อง โตกำลังงาม ซ้ำกัน นี่ สองโตคู่กัน ใส่ไว้น้ำบกมาที่จาก มี วิสองโตอยู่ตะไคร่ สองโตอยู่พี่น้อง สองโต ถือว่าหมานอยู่เด้ล่ะ สองโตจ้ะหมานอยู่ ไปงานคุณลูก งานนี่มีแค่นี้ล่ะสามอัน วันมีน้ำอยู่ในนี่ใส่ไว้ แต่ว่ามื้อนี้แห้งงอบงอพี่น้อง บ่มีจ้ะ ไป ต่อไป มีบ่อันนี้ เอางานนี่สิมีโอ้ได้อยู่พี่น้องได้ตัวหนึ่ง
เอ้าแม่อันนั้นบ่ยามติ
เอา <laughs> แม่เลี้ยวบ่เห็นไปก็กลับไป มีบ่ อันนี้น้ำแห้งพี่น้อง แม่น้องไผ่ใส่น้ำขอนไว้ เดี๋ยวเอาออกก่อน ป้าดตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ ใหญ่อยู่พี่น้องตัวนี้ ไปแต่ละไป
อือฮึ
พูน ตัวหนึ่งจ้ะ นี่มันอันละตัว ห่วยได้ละ ยามไปยามมาก็ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง พุ่น อันนี้แงบเงาประตู
บ่ถึก
อ้าวปลาหมด มันหมายความว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง ปลาบ่ยั่ง แต่ว่ากบบ่มี กบกินแล้วมันออกนี่ติ กับปลาบ่ยั่งกบก็บ่ยั่ง หมดซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยว ไป หม่องร้านมันก่อน เดี๋ยวสิเอาให้พี่น้องเบิ่งว่ามัน มีแต่ตัวงามๆเนาะไผ เอาด พู้นน่ะพี่น้อง โอ้หมาน หากินยามเช้ากับน้องไผ่หมานจ้ะ ได้จักโตละไผ่นับเบิ่งหมดหมด อ่ะเดี๋ยวน้องไผ่สิสวยไปโรงเรียนจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง มายามกบยาม ใส่แยบยามกบจ้ะหมาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปบัดนี้ เนี่ยอาบน้ำไปโรงเรียนตัว เป็นบ่าวแล้วเด้พี่น้องเสียงก็แตกแล้ว